การเตรียมความพร้อมเปิดเทอมประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแสงวิทยา ตำบลหลุ่งประดู่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสหพันธ์เปาจันทึก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแสงวิทยา โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแสงวิทยา ได้ดำเนินการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตยให้กับผู้เรียน มีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปรับหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะที่จำเป็น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านกระบวนการลูกเสือเนตรนารีเพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีและแสดงออกอย่างถูกต้อง มีการดำเนินการเร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ พร้อมทั้งมีการเสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ดำเนินการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย และมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะที่ทันสมัยอยู่เสมอ ดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ให้ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้ยังลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองให้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และมีการดำเนินการพัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว มีประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้